Because you
กับข้าวถ่ายกับข้าวคนเยอะแยะเลยกับข้าว
know No, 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 no. It's not you.
โดย
I'm just saying
กุยช่ายน่ากินจังเลยอ่ะพี่พลอ่ะ
อุตส่าห์ตื่นมาตีห้าเพื่อน้องนะเนี่ย
ใหญ่มาก
So when I got there, I
ปลาโมนี่ถ้าเราหิวอะไรบอกเขาล่วงหน้า
ถูกต้อง
พี่แซมมีช้อนไหม
นี่ทำไมจะไปเรียนกันอ่ะ
When I had
ถ่าย
น้อยกูขอซ่อมมาหนึ่งดิ
ขนมก็มีนะคะ
ขนมก็มีขายขายหรือเปล่าพี่มนต์อ่ะ
อ่ะขนมขายขนมหน่อยค่ะ
ขนมก็มีนะพี่มนต์ทำมาขนมขนมอ่ะ
The pho
น้อยเออ
open at eight. So I call them. I call and order.
ขนมอะไรอ่ะ
I went and pick up
ตะโก้
อ๋อตะโก้
ตะโก้
โอ้น่ากินนะครับ ปิกนิกวันนี้ดูบรรยากาศ
Very close to pho. So pick up pho, go to the tofu place. And then I went down to uh, to get the barbecue
Be be careful.
duck.
คนเยอะอะ
I wanted to pick up
ขับเข้ามาคนเยอะมาก
ก็อร่อยนะจ๊ะไม่ใช่
อร่อยมากเลยป้า
ไม่ไม่เนี่ย
ไม่ใช่หรอกพอดี
So I went and ordered.
น้อย
น้อยมึง
เอาอาจารย์มาน้อย
ข้าวเหนียวมัน
ตรงกลางอร่อย
Ready.
คนไทย
อร่อยทุกรสเลย
I got everything.
โอ้ I like that salad.
So I put, um,
You make your own dressing?
um, I just actually make a very simple dressing. I use, um, but uh, I took, just put a little bit salt and, and pepper on it, and then I use olive oil
Oh my God, yeah, yeah, that's so good.
and, and balsamic vinegar.
It's my
It's got to be balsamic because that makes a big difference.
Really good. She make a She didn't make saku.
But here's one thing I do make makes it more creamy.
You want some?
I cut an avocado in small pieces and put that in.
You want a
My favorite, my favorite.
Bamboo.
You like it?
Can I get all three, please?
Okay.
Thank you.
She, she make these desserts. That's really
ทำเก่งมากน้องเอ็นคนเนี้ย
Yeah.
ไม่รู้ใครเนี่ย
Hi go.
ทำกับข้าวเก่ง
Yeah.
Oh yeah, I, I'll fix the salad first.
And then last time she made some saku.
I'll join you in eating.
Oh, so good.
เดี๋ยวเขา มีสลัด
Before I fix the salad, I'll
กินเขาหน่อยนะน้อย กินของเขาหน่อยนะกินของเขาหน่อย
สลัดนี่อร่อยมาก
Made, made
เอออร่อย
I went to Napa. I bought the olive oil and the
Yeah.
And uh, vinegar.
อันนี้คนเก่งทำอาหาร
But most balsamic vinegar comes from Mod- Modena.
อ่ะพี่คิมกิน
Yeah.
กินอะไร
Because it's all, all
ผลไม้ มา
all is really made in
พี่คิมได้จานหรือยังอ่ะ
Really good.
So they make Ferraris there and, and balsamic vinegar.
Yeah, that's
Good combination.
Really, really good one. มันเยอะไปกินไม่ไม่รู้กินอะไรก่อน
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้าๆกับกาแฟ มาดื่มกาแฟกัน แก้วเบ้อเร่อเลยกาแฟแพท ไปปิกนิกมาได้คลิปมาแค่สองนาทีกว่าแหละ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตอนต่อหน้าก่อนหน้าจะจิบกาแฟนะ ได้แค่นั้นสองนาทีกว่า เมาส์มอยกัน โอ้โห เสียงดังลั่น park คุยกันเสียงดังลั่น park เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ก็คุยกันแบบว่า ไม่มีโอกาสได้ทำคลิป <laughs> เพราะว่าคุยกันแบบว่าลงคลิปไม่ได้ ออกสื่อไม่ได้ อันไหนออกสื่อไม่ได้ก็ไม่ลง <laughs> ก็เลยได้มาแค่สองนาที อืม เดี๋ยวจะขอบอกว่าสนุกมาก โอ้เพื่อนๆเมาส์มอยกัน คอแหบคอแห้ง หมดไวน์ไปสองขวด อืม จิบกาแฟ แซลมอนย่างไม่ได้ดูเลยไม่ได้เห็นเลย มันจะเข้ากันไหมกับอาหารเช้าเนี่ย breakfast แพทนะ แพทชอบกินอย่างนี้นะ ขนมปังปิ้งเนี่ยนะ แล้วแพทก็เอาอะโวคาโดลูกหนึ่งมาบด บดใส่ เกลือกับพริกไทย ก็แค่นี้แหละ แล้วก็กิน บางทีก็ใส่ครีมชีสลงไปหน่อยนึง แล้วแต่อารมณ์ วันนี้อารมณ์อยากจะ clean ไม่อยากกินครีมชีสก็เลยใส่แค่นี้ แล้วก็นี่แซลมอน พุงปลาแซลมอน เพื่อนไปหาปลาแซลมอนมาแล้วเขาก็เลยแบ่งมาให้ แบ่งเนื้อมา เนื้อแพทเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> เนื้อแพทเอากินสด อันนี้มันมีพุง มันมีพุง พุงปลาแซลมอนก็เลย เอาไปย่างให้มันแบบว่า ให้มัน มีเดียมแรเนี่ย ให้ไม่ให้มันสุกมากอะ่ะ แล้วก็มากิน อืม กินกับหัวไชเท้า ดอง แก้เลี่ยน อืม อร่อย อร่อยเพราะอะไรป่ะ เราต้องย่างแบบว่า ไม่ให้มันสุกมาก เนื้อมันจะนิ่ม แซลมอนเนี่ยนะ ถ้าทำสุกมากอะไรมาก เนื้อมันแข็งหยาบกระด้าง แห้งไม่อร่อย อืม โอ้ยเสียงซดกาแฟนะ เออ ชื่นใจ อ่ะ อันนี้ไว้กินทีหลัง กินขนมปังก่อน มันเข้ากันไหมเนี่ย กับขนมปังกับ เห็นไหมเนี่ย เออ เห็นนะ เออ อืม เขาบอกโควิดระบาดอีกแล้วจริงเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูอะไรกับเขา ที่เมืองไทยเขาบอก คนติดโควิดเยอะ อืม อร่อย ลองเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะ สำหรับคนที่แบบว่า เฮลตี้ อืม ไม่ชอบกินอะไร ที่มันทาแยมทาเนยทาอะไรเงี้ยไม่ชอบ อะโวคาโดอะ บด อืม บดหยาบๆ ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นแหละจบ อืม ใส่เกลือกับพริกไทยลงไป บางทีวันบางบางวันน่ะแพทอยากกินครีมชีสแพทจะเอาครีมชีส ทาลงไปหน่อยนึงไม่ได้ทาเยอะ ใส่นิดเดียว อืม กาแฟก็กินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล กาแฟเพียวๆเด on the rock น้ำกับกาแฟจบ นี่แหละแพทกินอย่างนี้แหละ เชื่อไหมอยู่เนี้ยเบื่ออาหารไทย เบื่อมาก ไม่อยากแตะเลย อยากกินนมกินชีสกินขนมปังไปอย่างนั้นอ่ะอืมเบื่อ เพื่อนๆติดใจ เดี๋ยวจะไปอีกปิคนิค ทำไปทั้งสนุกสนานวันหยุด อยากจะถ่ายให้ดูเยอะๆแหละ เขาบอกว่า มันยุ่งจริงๆมันไม่ได้อะ อืม แซ่บ เออชื่นใจ ฟังเสียงซดกาแฟก่อน เข้าไปดู Facebook นะ เห็นเขากินโชว์กันอะ เดี๋ยวนี้ Facebook เขามีกินโชว์กันเยอะนะ แต่ละคลิปนี่ก็น่ากินน่าดูงั้นแหละ ประมาณแบบว่า กินปู กินปูตัวใหญ่ๆ กินกุ้งกินหอย กินอะไรที่มันอลังการอลังการ เห็นเขามากินโชว์กัน น่ากินเนาะ เราเห็นแล้วเราก็อยากกิน อยากกินเหมือนเขา อยากกินเนอะ อยากกินปลาหมึก ชอบดูช่องอะไรนะ บ่าวปุ้ยจุผักเหรอ ใช่ไหม บ่าวปุ้ยจุผักเหรอ สาวปุ้ยเหรอ ไม่ใช่ อะไรไม่รู้จุผักจุผักเนี่ยลืม โอ๊ยตาย ช่องอะไรนี่ไหนใน Facebook น่ะ เดี๋ยวนี้เขาออกมาทำน้ำพริกขายแล้วค่ะ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกแมงดา <laughs> บ่าวปุ๋ย บ่าวปุ้ยเป่าปุ๋ยจุผักเนี่ย จำไม่ได้แล้ว ลืม สอรี่ ขอโทษ ขนาดดูเขาบ่อยๆยังจำชื่อเขาไม่ได้เลย คิดดู แย่มากนะ <laughs> แสดงว่าไม่ใช่แฟนเพจตัวจริง ถ้าแฟนเพจตัวจริงจะต้องจำได้ถูกไหม ชอบดู แต่จำไม่ได้จริง ไม่เคยดูจบนะ เพราะว่า หลับก่อนบ้าง ดูก็ชอบดูก่อนนอน แล้วก็ดูช่วงเบรก ดูแล้วก็หลับ ดูไม่ทันจบอ่ะ ไม่รู้เขากินหมดถาดหรือเปล่า เพราะอะไรว่าหลับก่อน แพทว่าแพทจะกินแซลมอนต่อ มันกินไม่ไหว มันอิ่ม เจออะโวคาโดไปลูก ขนมปังสองชิ้นอิ่มเลย หมด ชอบ กินไปงั้น เดี๋ยวอาทิตย์วันจันทร์หน้าไปฉีดวัคซีนอีกเข็มหนึ่งเข็มที่สอง ตอนนี้ก็ได้สองเข็มแล้วปลอดภัย ดูดก้าง เป็นคนไม่ชอบกินแซลมอนสุก มันคาว เนื้อมัน เป็นก้านๆ แล้วมันก็คาว บอกไม่ถูก จิ้มซอสไอ้เทริยากิ ซอสไม่ใช่ซอสไอ้เทริยากิ ซอสอะไรนะ ซอสเกี๊ยวซ่า กินอาหารพวกนี้มันต้องกินกับชากาแฟ มันร้อน มันเลี่ยน อืม ครับ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปอีกปิคนิค ชอบ เดี๋ยวศุกร์หน้าหยุดนะ หยุดงาน เดี๋ยวไปทำคลิปปิคนิคอีก <laughs> ไปคนเดียวก็ไม่สนุกกันเนาะเพื่อนๆ อืม ศุกร์หน้าแพท ศุกร์หน้าแพทไปไม่ได้ มีหมอฟัน ต้องไปวันอื่น เป็นอะไรที่ เกลียดมากหมอฟัน ไม่ชอบเลย ไปทีไรก็ เจ็บตัวทุกที เสียวฟัน แตงกวา หัวไชเท้าดอง ซื้อมาจาก ร้านเกาหลีอร่อยนะ มันเข้ากันมากกับ อาหารบ้านเขาอะอาหารญี่ปุ่นอะมันตัดเลี่ยนอะ เหมือนซับเนี่ยแซลมอนเนี่ยย่างซีอิ๊วเนี่ย กินกับ หัวไชเท้าดอง อันนี้กินกับ ซาซิมิก็อร่อย เสียงแพทเหมือนจะคนจะป่วยไม่สบายไงไม่รู้ จริงนะ เพราะเอาอิ่ม เหลือ แล้วซีเบนกินต่อ เดี๋ยวเรียนจบ KEVIN ก็ลุกมากิน เออล้างปาก ล้างปากด้วยกาแฟ มันจะเลี่ยน ดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งตายหมด แดดมันแรง ช่วงนี้หน้าร้อนนะแดดมันส่องเข้ามาเนี้ย แดดแรงมากต้นไม้เหี่ยวหมด เหลือแต่กล้วยไม้นี่แหละที่ทนที่สุดทนแดดทนฝน อันนี้ต้นพี่คิมซื้อให้มาเหี่ยวแล้วดอกเหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวนั้นเพื่อนซื้อให้ก็ ตายไปแล้ว แต่รอดไหมอ่ะ ไม่รอดก็ตาย แดดมันส่องมาก ก็จะย้ายกันไม่รู้จะย้ายไว้ไหนมันไม่มีที่เก็บบ้านมันแคบ ไม่มีที่วางแล้วคับแคบมาก ห้องนู้นก็ห้อง KEVIN ก็เต็มแล้ว ทางนี้ก็เต็มแล้ว ไม่มีที่ไว้ก็แค่นี้แหละ ตายก็ตาย <laughs> ก็จะหน้าร้อนก็จะไม่ไม่ไม่ตั้งแพทย์ว่าหน้าร้อน summer จะไม่ตั้งของตรงนี้ไม่ตั้งต้นไม้ตรงนี้จะปลูกเฉพาะหน้าหนาว เพราะว่าหน้าหนาวมันมันมัน มันโตงามดีแต่หน้าร้อนมัน แดดมันเผานี่ใบไหม้หมดเลยตายหมดเลย แสดงว่าหน้า summer ไม่ต้องปลูก แพทว่าจะเอาเอาต้นพริกมาปลูกเนี่ยกระถางนี้จะเปลี่ยนเป็นพริก เขาไม่พริกต้นเล็กๆน่ะ เขามีพริกต้นเล็กๆปลูกเป็นพริกสวยงามไม่ใช่พริกสวยงามแต่ก็กินได้นะแต่เป็นต้นเล็กปลูกไว้บ้านเนี่ย ปลูกไปเด็ดกินไปเลยนั่งข้ากินข้าวก็เด็ดพริกกินคาต้นเลย ดีนะ แซ่บ ไปแล้วเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน ขอจิบกาแฟแล้วก็ไปล้างไม้ล้างมือเดี๋ยวก็ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงาน ใส่ชุด <laughs> แต่งตัวไม่อยากเข้าใจไหมทำคลิปไม่อยากใส่ชุดทำงานตลอด ก็เลยเปลี่ยนสไตล์บ้างก็เสื้อผ้าก็มีเยอะแยะ ก็ใส่เสื้อผ้ามาทำคลิป เสร็จคลิปปิดคลิปก็ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนชุดทำงาน อืมทรงผมมันก็เลยเป็นทรงนี้หน้าเนอร์ก็ยังไม่ได้แต่ง มันจะได้เปลี่ยนสีสันไปตลอดมันจะได้ไม่ไม่ไม่อยู่ในชุดเดิมมันนะ เปิดมาก็ชุดทำงานเปิดมาก็ชุดทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะเปลี่ยนสีสันบ้างแล้ววันหยุดก็ พาเพื่อนๆไปเที่ยวข้างนอก ตอนนี้จะทำใหม่แหละ ปรับปรุงช่องตัวเองหน่อยมันมันช่องมันตายมานานแล้ว ใช่ไหมตายมาเป็นปีแล้วเนาะ ตั้งแต่เลิกกับแฟน แต่เลิกกับแฟนก็ช่อง YouTube แพทก็ตายมาเป็นปีแล้วก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันมีชีวิตชีวาสดใสบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็วันหยุดก็จะไปหาทำคลิปข้างนอกบ้างอาจได้วันได้อาทิตย์ละคลิปก็ยังดีแล้วก็วัน วันทำงานก็ นั่งกินข้าวแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ใส่ชุดทำงานให้เห็น นะเปลี่ยนชุดหาไปหาชุดในตู้นะมาใส่ใส่ทำคลิปใส่เสร็จแล้วก็ถอดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดทำงานไป อืม มันจะได้มีสีสันมั่งมันจะได้ไม่น่าเบื่อ <laughs> บอกเพื่อนๆบอกก็ชุดทำงานอีกแล้วนู่นนี่นี่แล้วไม่ปรับปรุงนู่นนี่นั่นนั่นนะอู้เต็มไปหมดเลย <laughs> เลยบอกว่าเอาจะได้เวลา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เออนู่นนี่นั่นตามนะสถานการณ์ อยากให้โควิดมันหายไวๆ จะได้ไปนู่นไปนี่ได้ ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้ ที่นู่นก็ปิดที่นี่ก็ปิด แล้วก็ มันก็ไม่สะดวก มันไม่ค่อยสะดวกนะ พอมันตรงนู้นปิดตรงนี้ปิดเราก็ไม่อยากจะไปเที่ยวไหนใช่ไหม อยู่บ้านดีกว่า มันเหมือนมันมันไม่ comfortable นะมันรู้สึกอึดอัด รอให้มันเปิด speed เต็มตัวให้ทุกอย่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ แพทถึงจะได้ออก ไปนู่นไปนี่ก็อยากกลับบ้านเมืองไทยเหมือนกันแหละ แต่ก็ยังไปไม่ได้ ต้องรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อน ไปแบบแบบปิดปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ยนะ มันแพทไม่มีเวลาที่จะไปกักตัวกลับมากักไปนู่นกักตัว สิบสี่วันกลับมานี่กักตัวไม่มีเวลาไง เพราะเราต้องทำงาน มันต้องมันต้อง make money ตลอดน่ะ ค่าเช่าค่าอะไรค่าผ่อนรถค่าอะไรมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้หยุดนี่พอเราหยุดงานมันก็ไม่ได้หยุดนี่เราก็ต้องทำตลอดฉะนั้นแพทจะมีเวลากลับเมืองไทยก็แค่อย่างมากก็สองถึงสามอาทิตย์เท่านั้นเอง แล้วจะให้มากักตัวเป็นก็อดตายพอดีแหละ ค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่ค่านั่นก็บึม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 มาก็ตายพอดีแงกแกก ฉะนั้นก็รอให้มันเปิดก่อน แล้วทุกอย่างคลี่คลายร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราค่อย ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นอะ ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย